ท่านสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้วันนี้มาสรุปเรื่องโทสะจริต เพราะว่าได้บอกแล้ว ว่ายาขนานนี้ หรือว่าขนานหลังที่มีตัวยาอยู่สี่อย่าง แล้วต้มอย่างละหม้อจะกินหม้อใดหม้อหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นว่าจะกินหม้อใดหม้อหนึ่งก็หายก็เลือกกินตามชอบใจ เพราะสมุนไพรแต่ละอย่างย่อมมีประโยชน์ ให้บรรดาท่านพุทธบริษัทรักษาโรคโทสะจริตหรือไฟที่เผาใจ มันสลายตัวไปได้ ก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกขนาน หรือว่าอยากกินทุกขนานได้ก็ดี มันมีประโยชน์มาก เอากันอย่างนี้ก็แล้วกันบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นนั้นว่ากินตามแบบนั้นแหละ พูดกันแล้วง่ายๆตามแบบลูกในช่างทอง ถ้าได้กินแบบไหนขนาดไหนก็ทำใจแบบนั้น แบบนี้ไม่ง่ายดีไม่ต้องพูดกันมาก อย่าพูดกันมากไปทำไมเพราะว่าใจเราเข้าถึงพระอรหันต์แล้วมันก็หมดไป ไม่มีอะไรเป็นของหนัก วันนี้จะมาคุยกัน ถึงเรื่องว่า มาย้อนต้นกันไปถึงว่าการทรง เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หรือว่าทรงกสิณสี่คือกสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว เมื่อถ้าเราทรงได้แล้วจะมีประโยชน์เป็นยังไง จะยกตัวอย่างให้ดูถึงความสบายใจที่เราทรงได้ ที่เราทรงได้นั้นมันสบายมันสุขใจจริงๆ แต่ว่าการทรงแบบนี้ต้องทรงกันแบบล้างโคตรกันเลย ล้างโคตรล้างเง่าทิ้งกันไปเลย คือทรงให้ถึงความเป็นอรหัตผล บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังก็ฟังแล้วนี่ ว่าจับอะไรขึ้นมาปั๊บก็จับเข้าไปหาวิปัสสนาญาณ ในที่สุดสมถกรรมฐานก็กลายเป็นวิปัสสนาตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ถึงแม้เมตตาพรหมวิหารทั้งหมดก็เหมือนกันก็ได้บอกแล้วว่าใจเข้าไปตัดกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมการปฏิบัติพระกรรมฐานในพระพุทธศาสนา ควบกันได้ทุกอย่าง ตอนนี้มาดูตัวอย่างท่านที่ตัดได้แล้วท่านสบายตอนไหน ดูใครล่ะ เราไปดูองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่าท่านเป็นบรมครู ถ้าครูของเราไม่ดีเราก็ไม่ควรจะประพฤติปฏิบัติตาม ถ้าครูดีเราควรประพฤติปฏิบัติตาม นี่ถ้าครูท่านไม่ดีก็ไม่เป็นเรื่อง ไม่เอา ไอ้อย่างชนิดที่ปฏิบัติเป็นครูสอนเขาแล้วโกงของที่เขามาบรรจุไว้ในหลุมนิมิต อย่างนี้เราไม่เอา แล้วว่าเป็นอาจารย์ผู้สร้างตำรับตำราขึ้นมา เป็นต้นบัญญัติเป็นผู้อำนวยการ แต่ก็มีสันดานเลวไม่ปฏิบัติอยู่ตามพระธรรมวินัย กลายเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงมีความโลภในลาภยศสรรเสริญสุข ทำตนเป็นขุนนางเวลาจะใส่รองเท้ายกเท้าขึ้นมาให้เณรสวมรองเท้าให้ เวลาจะหยอดจะถอดรองเท้ายกเท้าขึ้นมาให้เณรถอดรองเท้าให้ แบบนี้ไม่ใช่ปฏิบัติเป็นการทำลายกิเลสปฏิบัติสร้างกิเลส แบบนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ไม่ทรงสรรเสริญไม่ถือว่าเป็นพระ ถ้าไม่ถือว่าเป็นพระถือว่าเป็นอะไร ก็ต้องถือว่าเป็นสัตว์นรก ไม่ได้ความ ต่อมาพอเรื่องร้ายเกิดขึ้น ก็ไปทวงคืนความดี ไม่เคยพิจารณาจริยาของตนที่มีอยู่ว่าเคยปฏิบัติมาอย่างไง การปฏิบัติพระกรรมฐานแบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง ดีไม่ดีจะต้องไปอยู่กับเทวทัตไม่มีประโยชน์ นี่เรามานั่งดูกัน ดูน้ำใจของพระพุทธเจ้าที่เป็นพระบรมครู ท่านติดอยู่ในอะไรบ้าง คือว่าเอาตอนสมัยหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเมืองโกสัมพี ตอนนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ โดนพระนางมาคันธียาเจ็บใจนัก เพราะว่าในสมัยก่อน ที่องค์สมเด็จพระชินวรจะเสด็จมาเมืองนี้ ปรากฏว่าสมเด็จพระมหามุนีทรงเห็นอุปนิสัยของบิดามารดาของนางมาคันธียา ว่าจะได้พระสกิทาคามีและอนาคามี คือแม่จะได้เป็นสกิทาคามีพ่อจะเป็นอนาคามี แต่ว่าท่านนางสองนี้มีลูกสาวสวยอยู่คนหนึ่งมีนามว่ามาคันธิยา พ่อก็มีนามว่ามาคันธิยพราหมณ์ แม่มีนามว่ามาคันธิยพรามณี แต่ลูกสาวก็เลยมีนามว่ามาคันธิยา เป็นอันมาตระกูลนี้เป็นตระกูลมาเพื่อคันกันทั้งนั้น คันธิยพราหมณ์ก็คัน คันธิยพรามณีก็คัน ลูกสาวมีนามว่ามาคัน เติมมาเข้าไปตัว มาคันธิยา รวมกันแล้วมาชอบคัน เขาคันกันตรงไหนคันกันตรงกายหรือว่าคันกันตรงใจ เป็นอันว่าคันหมดทั้งกายและใจถ้าใจมันคันกายมันก็คันด้วย เพราะว่าใจมันช่วยให้กายคันพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าร่างกายอยู่ในอำนาจของใจ เมื่อใจมีความประสงค์อย่างไงกายก็ไปต้องตามปฏิบัติตามนั้น นี่ทั้งสามท่านนี่เป็นคนใจคัน เมื่อใจมันคันกายมันก็คัน มันคันกันตอนไหนละบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาคันกันตอนนี้คือว่าตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวของสองตายาย แกก็คันรักคันอยากมีคู่ ในที่สุดก็ได้สมสู่อยู่ด้วยกัน แล้วก็เลยอยากคันมีลูก นี่ตระกูลคัน เมื่อมีลูกสาวขึ้นมาแล้วก็เป็นลูกสาวคนเดียวสวยเสียด้วย มาตอนนี้ ปรากฏว่าพระราชาทุกประเทศ เศรษฐีใหญ่ทุกท่าน รู้ว่าแต่โกนคันนี่มีลูกสาวสวย ก็อยากจะไปได้ร่วมคู่เรียงหมอนนอนด้วย เพราะว่ามีอารมณ์คันเหมือนกัน เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นเกิดความคันขึ้นมา ก็เลยมาติดต่อกับตระกูลคัน แต่ถ้าว่าพ่อคันแม่คัน ถ้าเห็นว่าท่านทั้งหลายที่มาขอลูกสาวของท่านให้ไปช่วยรักษาความคันหรือว่าเพิ่มความคัน เอาไปนั้นเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับลูกสาวของท่าน เรียกว่าคันไม่พอใจ หรือไม่พอใจของคนที่กำลังคัน ต่อมาองค์สมเด็จพระพิชิตมารเห็นอุปนิสัยของท่านทั้งสองว่าจะเป็นพระอริยเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงเสด็จมายืนอยู่ที่หลังบ้านนั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารสวยจริงๆอาการ32ของพระองค์ไม่บกพร่องยังมีลักษณะพิเศษอีก80อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ ความจริงพระรูปพระโฉมของพระพุทธเจ้านี้ท่านเจริญพระกรรมฐาน จิตเข้าสู่อุปจารสมาธิ และก็เจริญในด้านพุทธานุสติกรรมฐานทุกท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าได้ เห็นได้ทั้งในสมัยที่พระองค์เป็นมนุษย์ว่ามีรูปร่างสวยงามมีความบริสุทธิ์ในร่างกายเพียงใด แต่คำว่าบริสุทธิ์ในที่นี้ก็หมายความสวยบริสุทธิ์อย่างตามที่ชาวบ้านเขาชอบ แต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายข้างในไม่ได้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ตามใจคนแต่กายไม่ได้บริสุทธิ์ แต่ว่าน้ำใจของพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์นี่สวยจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างกลมไปหมดไม่มีอะไรเป็นเหลี่ยมเป็นริ้ว และสิ่งที่จะตำหนิติเตียนเพียงเล็กน้อยก็ไม่มี ในสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สวยบอกไม่ถูก สิ่งที่ควรจะแดงก็แดงสิ่งที่ควรจะดำก็ดำยำริมฝีปากของพระองค์นี้สวย สะอาดแดงและรื่นชื่นใจ ทุกคนที่บอกว่าเห็นพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วบอกไม่ถูก ยิ่งตอนเป็นพระพุทธเจ้าแล้วยิ่งสวยใหญ่ สวยเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์มีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการออกจากพระวรกาย อันนี้เลยทำให้ร่างกายสวยเป็นพิเศษหาที่ติไม่ได้สวยใหญ่ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรไปยืนอยู่ที่หลังบ้านท่านมาคันธียพราหมณ์ ตอนนี้ปีตาคันพ่อพ่อคัน เวลานั้นบังเอิญที่เป็นเวลาที่แกจะออกไปธุระจากบ้าน ออกไปแล้วเห็นองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้างามสง่าเป็นกรณีพิเศษ ไม่เคยเห็นใครผู้ชายใดที่จะสวยเท่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์มาก่อน จึงได้กล่าวกับองค์สมเด็จพระชินวร ตอนนั้นแกไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเพราะไม่เคยมีพระในแดนนั้น ว่านี่พ่อหนุ่ม แกนี่มีรูปร่างหน้าตาสวยเป็นพิเศษร่างกายลักษณะทุกส่วนดีมาก ฉันมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งมันสวยจริงๆ มีคนเข้ามาขอเยอะแล้วฉันเห็นว่าไม่สมควรเพราะสวยไม่พอกับลูกของฉัน สำหรับท่านนี่มีความสวยสดงดงามพอกับลูกของฉันควรจะเป็นคู่ครองได้ ฉะนั้นขอท่านยืนอยู่ที่นี่ก่อนประเดี๋ยวฉันจะกลับไปบ้าน จะไปนำลูกสาวมายกให้เป็นภรรยาของท่าน นี่เห็นไหมล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัท ลูกสาวไม่ทันอยากคันเลยพ่อคันจะแล้ว คันอยากมีลูกเขย อยากได้ลูกเขยสวยๆพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ว่าอะไร ท่านก็นั่งเฉยๆยืนเฉยๆอยู่อย่างนั้น อีตาพราหมณ์คัน เมื่อพูดกับองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาแล้วก็วิ่งแจ้วเข้าไปในบ้าน บอกกับเมียบอกว่าแม่พราหมณีแม่พราหมณ์คัน แล้วก็จะเรียกแม่คันจ๋าแม่คัน ไอ้ตัวแกเนี่ยเป็นพ่อคัน นี่จึงรีบไปแต่งตัวลูกสาวคันของฉันมันด้วย แต่งตัวให้มันสวยเวลานี้จะเห็นผู้ชายสวยสมควรแก่ลูกของเรา พอที่จะบำรุงบำเรอความคันกันได้เพราะมีความสม่ำเสมอกันแกว่าอย่างนั้นแกชมลูกสาวของแกว่าสวย แต่งตัวลูกสาวเร็วๆเข้า ฉันบอกให้เจ้าหนุ่มคนนั้นมันไปยืนคอยอยู่ที่หลังบ้าน เมื่อเดี๋ยวฉันบอกแกบอกว่าฉันจะมีลูกสาวคันเอาลูกสาวคันไปยกให้แก ตอนนี้ท่านแม่คัน ฟังแล้วทำยังไง เมื่อฟังท่านพ่อคันบัญชาการความคันมันก็เกิดอยากจะได้ลูกเขย จึงได้เรียกลูกสาวมาเล่าเนื้อความให้ฟัง ลูกสาวก็เชื่อคันเหมือนกันแกก็เลยคันขึ้นมาบ้าง ช่วยกันแต่งตัวทั้งแม่ทั้งลูกท่านพ่อก็มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง เห็นว่าสวยงามสมควรแก่ความคันแล้ว จึงพาลูกสาวไปหาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอยู่ที่ยืนอยู่ที่หลังบ้าน พอตอนที่พราหมณ์คันเข้าบ้านองค์สมเด็จพระวิชิตมารก็ทรงแสดงรอยพระบาทปรากฏ และองค์สมเด็จพระสุคตก็หลีกไปยืนอยู่ใกล้ๆแต่อาศัยอภิญญาสมาบัติคือนีลกสิณ กสิณสีเขียวบังเข้าไว้ไม่ยอมให้คนทั้งหลายเห็นพระองค์ พอพ่อคันแม่คันลูกคันสามคันออกมาพร้อมกัน มองไปมองมามองมามองไปไม่เห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา อีตาพ่อคันก็เลยบอกว่าวันนี้แม่คัน เมื่อกี้นี้เจ้าหนุ่มคนนี้มันยืนอยู่ตรงนี้น่ะนะ ฉันบอกแล้วบอกให้คอยไปเดี๋ยวเดียว จะลูกสาวมายกให้เป็นเมีย ไอ้เจ้านี่นี่มันเป็นยังไง แล้วมันหายไปเสียตั้งไหน ตอนนี้คุณแม่คันคือมาคันยพรามณี ถามว่ายืนตรงไหน ถ้าพ่อคันก็บอกว่ายืนตรงนี้ฉันจำได้ เมื่อแม่คันมองลงไปก็เห็นรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถที่แสดงไว้ เมื่อพิจารณาดูรอยพระบาทก็ทราบ ว่าคนที่ตาพ่อคันแกเห็นนี่ไม่ใช่เป็นบุคคลผู้เสพกาม เป็นบุคคลที่หมดกิเลสไปแล้วเพราะว่ายายแม่คันนี่แกมีความรู้ไตรเพทเก่งมาก จึงได้เรียกพ่อคันเข้ามาใกล้บอกว่าตา นี่แกเย็นนำลูกขาสาวมายกให้ใครนี่ได้ยำแล้ว แต่พ่อคันถามว่าเป็นยังไงล่ะยาย แกก็เลยบอกว่าอะไรได้นี่ไม่ใช่คนคันนะสิ พวกเรามันคันแต่คนที่มายืนที่นี่ที่แกเห็นนั่นเนี่ยเขาไม่คันด้วยแล้ว ดูรอยเท้าสิเสมอกันไปหมด อาการของรอยเท้าเป็นอย่างนี้ว่าถ้าคนที่มีราคะคือชอบมีผัวมีเมีย ชอบของสวยสดงดงามเวลาเดินนี่เท้าจะหนักทางด้านปลายเท้า แต่คนที่มีโทสะจัดโมโหโทโสมากเท้าจะหนักทางส้นเพราะเดินลงส้น มีแบบโกรธแล้วก็เดินกระทืบพื้นตั้ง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  ส้นมันหนัก แม้ว่ายามปกติก็หนักเหมือนกัน แต่ว่าคนที่มีความโง่มากอุ้งเท้าจะสูงขึ้นจะมีรอยนูนกลางของรอยเท้า แต่ว่ารอยเท้าที่เราเห็นนี่เรียบเสมอกันเป็นคนไม่เสพกามเสียแล้ว อีตาพ่อคันก็หนักใจ เมื่อพระมณีพูดแบบนั้นเราแม่คัน แกพูดอย่างนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันก็แสดงตนให้ปรากฏ พระอีตาพ่อคันเห็นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้จูงมือลูกสาวเข้าไปใกล้ แกไม่ฟังคำของแม่คันเขาแนะนำแกก็เลยบอกว่านี่พนมไอ้โธมายืนแอบอยู่ได้ นี่ฉันยกสาวมาให้แล้วนี่ลูกสาวฉันชื่อว่าแม่คัน แม่มาคันดิยา แม่ยายคนนี้แกมาคันจริงๆ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่าพระมณะดูก่อนพราหมณ์ เราจะมีความต้องการอะไรกับลูกสาวของเธอ ลูกสาวของเธอนี้เธอบอกว่าสวยสดงดงามแต่ร่างกายภายในเต็มไปด้วยมูดและการีด ท่านบอกว่าในกายเนี่ยเต็มไปด้วยขี้และเยี่ยวเป็นศพเดินได้ มูดก็คือเยี่ยว เรียกปัสสาวะมันยังเป็นภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาไทย การีดแปลว่าขี้ จำง่ายดีไม่ต้องแปล เด็กๆจะได้รู้ไอ้ปัสสาวะอุจจาระนี่เวลาพูดกับชาวบ้านนะพูด เวลาพูดกันจริงๆในบ้านไม่ยักพูด พูดกันตรงๆดีกว่า ท่านก็เลยแสดงพระธรรมเทศนาโปรดสองพราหมณ์ พอเทศจบตาพ่อได้เป็นพระอนาคามี ยายแม่คันได้เป็นพระสกิทาคามี สำหรับยายแม่นี่คันเหลือน้อยเต็มทีเหลือนิดๆแต่ตาพ่อหมดคันไปเลย เรียกว่าคันเรื่องโทสะกับกามราคะไม่มีคันเหลือนิดเดียวคือคันโมหะเท่านั้น แต่คันโมหะก็บางเมื่อเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระผู้มีพระทีปแก้วก็ทรงกลับ ตาคันยายคันสองคนหมดคันเหลือแต่ลูกคันอยู่คนเดียว ลูกสาวเจ็บใจ ว่าไอ้เจ้าหนุ่มหน้ามนคนนี้ไม่อยากได้เราเป็นเมีย นี่เราตั้งใจจะมาเป็นเมียเป็นคู่ครองน้อยแน่ ยังหาว่าร่างกายของเราเต็มไปมูตรและการีดขออภัยตอนนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวหนักไปนิด แต่ว่าทั้งนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิแจให้เห็นว่าการหลงในรูปไม่มีความสำคัญ ท่านบอกว่าลูกสาวของท่านมีร่างกายเต็มไปด้วยมูตรการีคือเต็มไปด้วยอุจจาระและปัสสาวะ จะป่วยกล่าวไปยายว่าให้เรารับลูกสาวของท่านไปประคับประคองเป็นภรรยาหรือเป็นเมียเลย แม้แต่เท้าของเราก็ยังไม่แตะต้อง นี่ที่บรรดาท่านพุทธบริษัท เลยทำให้แม่มาคันธียาหรือว่าแม่มาคัน แกคันใจเป็นอย่างยิ่ง หมายความเจ็บใจในพระพุทธเจ้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ภายหลังเมื่อพ่อกับแม่สองคน เอาลูกสาวไปให้ น้องชายเขาไว้ซึ่งเป็นอา ก็ชื่อว่าคันเหมือนกัน คือคันทิยพรามตระกูลนี้เป็นตระกูลคัน ทั้งสองท่านก็เลยไปบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าเข้าใจว่าต่อไปก็ได้เป็นพระอรหันต์ ตอนนี้ในมาคันธิยพราหมณ์ผู้เป็นอา ตระกูลคัน เห็นว่าลูกหลานสาวของตนไม่คู่ควรกับคนอื่นจึงได้ไปถวายพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอ เป็นเจ้าเมืองโกสัมพี เวลานั้นปรากฏว่าองค์สมเด็จพระชินสีเสด็จไปสู่เมืองโกสัมพีพอดี แม่มาคันตัวดีแกยังไม่หายคัน ตอนนี้ไม่ใช่คันอยากเป็นเมียแล้วคันเป็นศัตรู คู่อาฆาตกับพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เป็นศัตรูด้วย แกเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จไปพร้อมไปด้วยหมู่สงฆ์ ไอ้ใจของเองแกเองมันปลงไม่ตกเริ่มคันใหญ่ คันปรารถนาจะทำลายพระพุทธเจ้าให้พินาศไป จึงจ้างคนจ้างชาวบ้าน ให้ไปตามด่าพระพุทธเจ้าเวลาพระพุทธเจ้าไปเทศที่ไหนก็ไปด่าที่นั่น เวลาพระพุทธเจ้าเดินไปบิณฑบาตก็ให้ตามด่าไปตลอดทาง นี่ก็เมียของพระเจ้าแผ่นดินจ้างด่านี่แล้วเขาจะไปกลัวใคร เขาก็เต็มใจด่าฟรีคือไม่ติดตารางด้วยแล้วก็แถมได้เงินด้วยช่วยกันด่า เพื่อทำลายองค์สมเด็จพระบรมศาสดาให้พินาศด้วยความด่า แต่ก็เปล่าบรรดาพระพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงถือยาขนานสำคัญ คือยาหม้อต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลสอนบรรดาท่านพุทธบริษัท มียาสี่ขนานพร้อมกันต้มฉันเป็นประจำใจ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ตัวอุเบกขานี่สำคัญพระองค์ก็ทรงเฉยเขาด่าก็ด่าไป ว่าก็ว่าไปเวลาไปเทศเขาไปยืนด่าท่านก็เทศสบาย เวลาไปบิณฑบาตเขาด่าท่านก็เทศท่านก็บิณฑบาตสบายไม่จะเหนื่อย ถูกด่าไปด่ามาด่ามาด่าไปอยู่ 2-3 วันพระอานนท์เป็นพระโสดาบันทนไม่ไหว กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกให้ไปเมืองอื่นเถอะพระพุทธเจ้าถามว่าไปทำไม บอกว่าเมืองนี้เขาด่าเราเราไปเมืองอื่นดีกว่า พระพุทธเจ้าจึงได้ถามว่าถ้าเราไปได้เมืองโน้นเขาด่าเราจะว่ายังไง พระอานนท์ก็บอกไปเมืองอื่นต่อไปพระพุทธเจ้าจึงถามว่าถ้าเมืองนี้ในโลกทั้งหมดเขาด่ากันทั้งโลกเราจะไปไหน พระอานนท์ก็หมดท่า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ทรงตรัสว่า อธิกรณ์คือคดีมันเกิดขึ้นที่ไหน ถ้าคดียังไม่เสร็จสิ้นเพียงใดเราจะไม่ยอมไปจากเมืองนั้นเอาละสิเล่นกับท่านสิ ท่านกินยาสมุนไพรตัวหลังค่อยแล้วอุเบกขา ว่ายืนไม่หวั่นไม่ไหวลมจะพัดยังไงลมด่าจะมายังไงก็ช่างก็ทำไม่รู้ไม่ชี้เสีย โอ้เพราะว่าองค์สมเด็จพระมหามุนีทรงทราบว่าอากรอธิกรณ์คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระองค์ไม่จะเกิดขึ้นได้ไม่เกิน7 วันมันก็ต้องระงับ แต่ว่าไปที่น่าสงสารมาคันธิยาถูกลงโทษอย่างหนัก ต้องถูกเฉือนเนื้อของตัวเองทอดและบังคับให้กิน เรื่องนี้เอาไว้คุยกันในตอนพระสูตรถ้าจะเล่าให้ฟัง นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้สุดพอครบกำหนด7 วันเรื่องทั้งหลายทั้งหมดก็ระงับไป และพระนางมังคันธิยาก็คันต่อไป ในฐานะที่พระนางสามาวดีมีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินสี แกก็หาทางกลั่นแกล้งด้วยประการทั้งปวงจึงกระทั่งเผาพระนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิงบริวาร500ตายทั้งเป็น และพระนางมาคันธิยาก็หายคันตอนนี้ ลงโทษพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็ลงโทษพระนางสามาวดีซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย พระนางสามาวดีเป็นชายาองค์ที่สอง พระนางวาสุนทตาเป็นชายาองค์ที่หนึ่ง แม่มาคันก็เป็นชายาองค์ที่สามของพระเจ้าอุเทน แกฆ่าพระนางสามาวดีแล้ว ต่อมาพระเจ้าอุเทนก็ทรงฆ่าพระนางมาคันธียา สั่งให้อมาตย์เชือดเนื้อ ทอดทีละชิ้นและบังคับให้กินจนกว่าจะตาย เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องนี้จะพูดต่อไปในวันหน้าถึงกฎของกรรม นี่เรามาคุยให้กันฟังว่าการกินยาขนานเอกที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้ไว้ เป็นการระงับใจไม่ยอมให้โทสะจริตเผาใจมีอานิสงส์อย่างนี้ ท่านฟังแล้วก็จำไว้ลองปฏิบัติตามดูบ้างเพื่อจะมีผลดี ดีหรือไม่ดีองค์สมเด็จพระจินสีก็ทำได้ และพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปก็ได้ทุกองค์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัท แนวทางแห่งการปฏิบัติพูดมาในแนวของพระสูตรโดยย่อพอสมควรจะเวลา นี้สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ขอต้องยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้เต็มใจรับฟังทุกท่านสวัสดี